ทางโครงการอบรม WHB นะครับเขาได้มีการจัดพิธีมอบวุฒิบัตรแก่ผู้สำเร็จการอบรมรุ่นที่ 3 ครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์บรรจงมหายสวริยะนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล มอบวุฒิบัตรให้ผู้บริหารระดับสูงในหลักสูตร Wellness and Healthcare Business Opportunity for Executive นะครับหรือว่า WHB รุ่นที่ 3 โดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณดรนายแพทย์สมอาจวงขมทอง ประธานคณะกรรมการบริหารหลักสูตร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจันจีราวงขมทอง ผู้อำนวยการหลักสูตร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์เทิดศักดิ์โรจน์สุรกิจ ประธานกรรมการบริหารบริษัทโรงพยาบาลเอกชนจำกัดมหาชน นายแพทย์วิเชียรแพทยานันท์นะครับ Chief Executive Officer บริษัทเจ้าพระยามหานครจำกัดมหาชน นาวาอากาศตรีหญิง แพทย์หญิงสุรางคณาเตชะไพฑูรย์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารเครือโรงพยาบาลสมิติเวชและ BNH และผู้อำนวยการโรงพยาบาลเด็กสมิติเวชบริษัทสมิติเวชจำกัดมหาชน และนายแพทย์วิเชียรศิวพรพันธ์ Chief Executive Officer Device Innovation ผู้เข้าอบรมรุ่นที่ 3 นะครับ ร่วมรับวุฒิบัตรด้วยณโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพครับ
ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ